ป่านชะนี้แล้วทำไมทหารไม่กลับมารายงานว่าเป็นตายร้ายดียังไงชนะหรือแพ้ก็ไม่รู้
นั่นสิเพคะ หายไปเลย
นั่นน่ะสิเพคะ
แต่พ่อไว้ใจนะคุณพลธเนศ
หม่อมฉันก็เป็นห่วง
ต้องมีชัยชนะกลับมาแน่ลูกไม่ต้องห่วง
พงพะยะค่ะ ขอเดชะพะยะค่ะบัดเดี๋ยวนี้ขุนพลธเนศมีใจเอ็นเอียงเข้าข้างศัตรูมีหนำซ้ำยังได้ยาแม่สีเป็นคู่แต่งงานพะยะค่ะ
จริงเหรอวะ
จริงพะยะค่ะ
ชาติชั่ว มันทำอย่างนี้ได้ยังไง ไม่นึกเลย ทหารฝีมือดีแท้ๆกูไว้เนื้อเชื่อใจมัน แต่มันกลับทำอย่างนี้ได้ถ้าอย่างนั้นเราทหาร
พะยะค่ะ
ออกคำสั่งไป นับตั้งแต่บัดนี้ ถ้าหากใครเจอไอ้ขุนพลธเนศ ถ้าจับเป็นมันไม่ได้ก็จับตายมันมาถือว่ามันเป็นกบฏ
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
หญิง
ฉันจะไปตามขุนพลธเนศกลับมา
จะไปเลยจะไปดีเหรอเพคะงั้นเราต้องไปเป็นเพื่อน
ฉันจะไป
ว่ะ
อีตอนแรกก็นึกว่าจะรอด
อยากจะ
กลายเป็นเข้าทางองค์หญิงมาซะแล้ว
มีปากก็ต้องมีหูรูด จะพูดอะไรก็ไม่ได้
ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ลองเข้าไปถามดูก่อนนะเพคะ
อยากจะบอกใจจะขาด
ไม่เห็นมีคนเลยอะ
คนผู้คนหายไปไหนก็ไม่รู้
ก็นั่นน่ะสิ
คนบ้านเมืองเนี้ย
นั่นน่ะสิ
หนู
แล้วเราจะถามหาใครได้อะ
หายไปไหนกันหมด หาไม่เจอเลยอะ
ไม่มีคน
เอาหญิงใจเย็นๆนะ
ไม่เห็นคนแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย
อ้าว
อ้าว
อะไรเนี่ย
พ่อนี่
มึงกับกูไม่ใช่คนไง
มาก็ดีแล้ว
ตั้งใจจืดแล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ
พี่นั่งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เจอก็ดีแล้ว องค์หญิงบอกเลยคุณพ่อจะได้ทำอย่างนี้ทำได้ยังไงฮะมันมีเมียน้อยได้ยังไงแล้วมีองค์หญิงเราได้ยังไงทำอย่างนี้องค์หญิงเราจะเสียใจแค่ไหนเรารู้ไหมว่าฉันนั้นจะต้องตามเดินต้องตามต้นอะไรมามันจากเรื่องมันมีมันก็จะ
เอาไปพูดไป
เอาเฮ้ย
มึงไม่รู้สึกรำคาญอะไรเลยเหรอ
มึงไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ
ปล่อยให้แม่งตายไปจะได้เงินประกันเยอะ
หายใจตรงไหนเนี่ย
องค์หญิงมาได้ยังไงเนี่ย
พูดไปเลย
พี่บอกว่าคุณนนท์ไปไหนตอนนี้ไม่อยู่ที่ไหนอยู่กับเมียน้อยทำไมมันเป็นความจริงไหม
โอ้ยองค์หญิงไปคะ
ไปเดี๋ยว ไปกลับไปซะไปเชื่อเต
องค์หญิงจะขาดตอนทำไมเพคะ
มาด้วยกัน
เหงาเหรอ
มันจะผิด คุณมนทเนศเขามีเมียใหม่จริงหรือเปล่า
คือ
จริงๆแล้วก็
มึงสองคนต้องรู้
จริงพระเจ้าค่ะเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
เห็นไหม
แต่มันจำเป็นน่ะ
เขาไม่ได้เต็มใจแต่เขาโดนบังคับ
รู้สึกแพ้ก็อย่างเงี้ย
งั้นเธอทั้งสองคนช่วยเราหน่อยได้ไหม
อย่าบอกนะ
มันจะช่วยอะไร
เราอยากเจอขุนพลธเนศ
โอ้
ไอ้บ้ามึงคิดอะไร
มึงคิดไปไหน
ก็ไม่รู้คิดว่าผัวเขาไม่มีเมียใหม่
มึงจะตะเบงไปได้หนูหู
เห็นผัวเขาไม่มีเมียใหม่เขาบอกช่วยหน่อยนะกูจะรู้ไหมล่ะ
มึงคิดไปเลยเถิด
ไอ้เลว
ไงเหรอ
ฉันอยากเจอขุนพลธเนศเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างนั้นองค์หญิงรออยู่ที่อุทยานนี่แหละเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปตามขุนธเนศมึงไปกัน
เอา มาไวๆนะ
เฮ้ย ตาลปัดบางสกุลแปลกู
ที่นี่อุทยานหรือเปล่า
ไปด้วยเหรอ ไปช่วยไปพูดช่วยไป
ไปรอตรงนู้นที่องค์หญิง
องค์หญิงรออยู่ก่อนนะไหมคะ
ไปรอ ชื่อชมครับ